ตำนานพระแม่กาลีเหยียบอกพระศิวะ ครั้งหนึ่งพระแม่กาลีต้องอวตารมาปราบอสูรนามว่ามาทุอสูร เมื่อปราบสำเร็จพระนางทรงดีพระทัยเป็นอย่างมาก จึงกระโดดโลดเต้นไปมา ด้วยพลังอำนาจและตบะที่แรงกล้าส่งผลให้พื้นพระสุธาสั่นสะเทือน จนเกิดความเดือดร้อนต่อสรรพชีวิตทั้งหลาย ครั้นพระศิวะเทพจะห้ามก็ไม่กล้า เลยยอมนอนลงเอาพระวรกายรองรับพระบาทของพระแม่กาลี โดยพระแม่กาลีกระทืบพระบาทต่อไปสักพัก จึงเริ่มรู้สึกตัวและรู้สึกผิดเป็นอันมาก จึงได้กลายร่างเป็นพระแม่อุมาเทวีดังเดิม จึงเป็นที่มาของรูปปั้นพระแม่กาลีเหยียบอกพระศิวะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ